ต่อไปนะคะเป็นไวยากรณ์ ส่วนที่2ของเรื่องอุเคมินี้นะคะ ก็คือรูปถูกกระทำที่แสดงว่าประธานได้รับความเสียหาย อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่ารูปถูกกระทำเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะ การที่ถูกทำให้เดือดร้อนเท่านั้น อาจจะถูกกระทำอย่างเช่นถูกชม ถูกเชิญอะไรเงี้ยที่เป็นในด้านบวกก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับไวยากรณ์ส่วนนี้เลยเนี่ยจะเป็นส่วนที่ เฉพาะเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะนะคะเป็น ประธานส่วนที่เป็นรูปถูกกระทำที่แสดงว่าประธานเนี่ยได้รับความเสียหายค่ะ ก็คือ รับรองได้ว่าในข้อนี้นะคะ ประธานที่อยู่หน้าวะเนี่ยจะต้องเดือดร้อนนะคะ จะต้อง ได้รับผลเสียผลเลวร้ายได้รับผลกระทบที่ไม่ดีจาก B ซึ่งอยู่หน้านี้ค่ะ รูปประโยคก็จะเป็นแบบนี้นะคะ A วะ B นิ C O แล้วก็รูปถูกกริยารูปถูกกระทำค่ะ จะมีความหมายว่า A เนี่ยถูก B ทำ C C นี่ก็คือกริยาที่ทำให้เดือดร้อน กริยาที่ทำให้ A เนี่ยเดือดร้อนนะคะ ทั้งนี้เนี่ย C เนี่ยจะต้องเป็นของที่อยู่ในครอบครองของ A นะคะ จะต้อง C ต้องเป็นของของ A นะคะ และผู้ที่ทำให้เดือดร้อนก็คือ B ค่ะ เราลองมาดูรูปประโยคกันดีกว่านะคะ ประโยคแรกค่ะ今朝私は電車で知らない人に足を踏まれました。今朝私は電車で知らない人に足を踏まれました。ก็จะมีความหมายว่า เมื่อเช้า ฉัน ถูกคนไม่รู้จักเหยียบเท้า ถูกคนไม่รู้จักเหยียบเท้าในรถไฟ นะคะ ผู้ที่เป็น A ก็คือ ฉัน ถูกไหมคะ อยู่หน้าวะ ต่อมานะคะ ผู้ที่ทำให้เราเดือดร้อนได้รับความเสียหายก็ต้องอยู่หน้านี้ ถูกไหมคะ ก็คือชิรานาฮิโตะ คนไม่รู้จัก คนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปค่ะ ถูกทำอะไรของเราล่ะนะคะ เพราะว่า A เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ ถูกทำให้ C เสียหายนะคะ C ก็คืออาชิ ก็คือเท้า เท้าเป็นของ A ถูกไหมคะ เท้าเป็นของฉัน ถูกทำอะไรคะ ถูกเหยียบเท้า เพราะฉะนั้นกริยานี้ต้องใช้รูปถูกกระทำ ทำกับอะไร ทำกับ C ก็คือเท้านะคะ ในที่นี้นะคะ วิธีการพูดแบบนี้ ประธานในประโยคนะคะ จะอยู่ที่ตำแหน่ง A ค่ะ อยู่ที่หน้าวะนะคะ ส่วน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆเนี่ยคือตัวเราใช่ไหมคะแต่ส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งเป็นของเราเนี่ย จะใช้คำช่วยโอ นะคะแต่เดิมเราเคยเรียนว่าเวลาอะไรที่เป็นกรรมเนี่ยใช้คำช่วยโอใช่ไหมคะ ตรงส่วนนี้กรรมคือถูกเหยียบเนี่ยคือเท้านะคะกรรมคือเท้า แต่ว่า เนื่องจากรูปถูกกระทำเนี่ยประธานในประโยคต้องเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหาย ดังเป็นผู้ขอโทษนะคะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำนั้นๆดังนั้นนะคะอันเนี้ย เราจึงยกบุคคลนะคะประธานในประโยคเนี่ยจะต้องเป็นบุคคล นะคะในกรณีแบบนี้นะคะเราจะเอาเป็นบุคคลขึ้นมาเป็นประธานอาจจะเป็นบุคคลหรืออาจจะเป็นเจ้าของอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะคะในกรณีที่ เราจะพูดถึงสัตว์ นะคะ ทีนี้เรามาดูประโยคตัวอย่างประโยคต่อไปกันดีกว่าค่ะ兄は犬に靴を噛まれました。兄は犬に靴を噛まれました。พี่ชาย ถูกสุนัข กัดรองเท้า พี่ชายถูกสุนัขกัดรองเท้านะคะก็จะมีความหมายในทำนองที่ว่าเจ้าของเนี่ยก็คือพี่ชายถูกไหมคะได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมคะได้รับความเดือดร้อนจาก B ก็คือหมาสุนัขนะคะ ถูกกระทำก็คือถูกกัดอะไรของเขาก็คือกัดรองเท้า ก็จะเป็นในลักษณะ A B C แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคสุดท้ายของรูปประโยคนี้กันค่ะ私は田口さんにパソコンを壊されました。私は田口さんにパソコンを壊されました。ก็จะแปลว่าฉัน ถูกคุณทางุจิ ทำคอมพิวเตอร์เสีย นะคะฉันถูกคุณทางุจิทำคอมพิวเตอร์เสีย นะคะ จะเห็นได้ว่า หน้าวะก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหน้าวะจะต้องเป็นบุคคลนะคะจะไม่ยกสิ่งของขึ้นมาเป็นประธานในประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ私の足を電車で知らない人に踏まれましたอันนี้ผิดนะคะผิดเลยนะคะถ้าเราพูดว่า私の足を私の足はเท้าของฉันคือเราจะไม่ยก สิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของเนี้ยค่ะ ขึ้นมาเป็นประธาน เท้าของฉันถูกเหยียบโดยคนที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้นะคะ คือไม่ใช่ภาษาไทย ถ้าในกรณีรูปไวยากรณ์นี้นะคะ A จะต้องเป็นบุคคลค่ะ เป็นประธาน